สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนคุณครู Areerat Rattanatham และห้องเรียนคุณครูกัญญารัตน์กลางถิ่นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคำสระน่ารู้ วันนี้เรามาสอนนักเรียนในเรื่องของสระแอะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งสระแอะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าสระแอะมียังไงบ้าง สระแอะก็จะมีแอ ผสมกับอะนะคะ แล้วตรงกลางเป็นพยัญชนะต้น แต่วันนี้สระแอะของคุณครูนั้นจะเป็นสระแอะผสมสองพยางค์ให้ได้ความหมายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไปผสมกับคำอื่น คราวนี้ก่อนอื่นเรามาดูทบทวนความรู้กันก่อนว่าสระแอะเป็นยังไง สระแอะของเราจะมีแอกับอะนะคะ เป็นสระเสียง เสียงอะไรลูกจำได้ไหมคะ เสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้น การเขียนสระแอะมีแอก็คือคล้ายๆเลขหกตัวเล็กๆ หัวกลมๆเล็กๆนะคะสองตัววางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้น แล้วก็มีสระอะ สองตามอยู่วางอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะแอกับอะ จะเรียกเป็นสระแอะนักเรียนลองออกเสียงพร้อมๆกันแออะแออะแออะเมื่อเร็วๆเข้าจะออกเสียงเป็นแอะนะคะแต่พยัญชนะต้นจะอยู่ตรงกลางเวลาแอกับอะนักเรียนเห็นแล้วนักเรียนจำเลยนะคะว่าเป็นสระแอะคราวนี้เรามาทบทวนกันให้ได้ความหมายเราจะไปผสมกับคำอื่นให้ได้ความหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะดูมาดูคำแรกเลย นี่ภาพนี้เลยลูกกอไก่กับสระแอะคุณครูจะเน้นสีแดงเป็นสระที่เราเรียนวันนี้นะคะแอกับอะเป็นแอะกอแอะแกะดออำดำแกะดำนักเรียนเห็นภาพไหมลูกแกะดำตัวแกะก็คือลักษณะขนมันจะฟูๆนะคะเป็นปุยๆนุ่มๆแต่ตัวนี้เป็นแกะสีดำนะคะต่อไป คอควายกับสระแอะอ่านว่าคอแอะแคะหอหีบกับสระอูหออูหูแคะหูนี่คือ ลักษณะอาการแคะหูคือทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ในหูของเรานะคะแคะหูแต่อย่าแคะเข้าไปลึกมากจะทำให้ระบบแก้วหูของเรา โดนกระทบกระเทือนและทำให้แก้วหูเราทะลุได้นะคะคำถัดไปลูกนอหนู กับสระแอะนักเรียนเจอนะคะแอกับอะสระแอะใส่นอหนูพยัญชนะเข้าไปนอแอะแนะนออำนำวงกลมกับสระอาเป็นสระอำแนะนำแนะนำในภาพเห็นไหมคะตอนนี้กำลังแนะนำตัวเหมือนกับนักเรียนทักทายกันว่า ผมชื่อเด็กชาย ผมดิฉันชื่อเด็กหญิงอันนี้คือแนะนำตัวให้เขารู้จักตัวเองนะคะคำถัดไป A R อะเป็นสระเอชอเอเชอแอกับอะชอชิงตรงกลางเป็นสระแอะชอแอะแฉะเชอะแฉะสีแดงครูจะเป็นสระแอะที่เราสอนวันนี้นะคะแอกับอะเป็นสระแอะเชอะแฉะนักเรียนดูภาพสิคะฝนตกมากเลยขับรถไปไหนถนนเป็นรูปรางน้ำขังเขาเรียกว่าอากาศเฉอะแฉะถนนเฉอะแฉะนะคะชอชิงเฉอะแฉะต่อไป วอแหวนกับสระอะ วอแอแวะ มออามา แวะมา เห็นไหมคะ ในภาพคือมีคนมาเยี่ยมมาหาที่บ้านก็แวะมา เอาของมาให้ เขาเรียกว่าแวะมา เอาคำถัดไป รอองอรอง เอกับอาเป็นสระเอาทอเอาเทาเทาไม่โทเท้า แอกับอะเป็นสระอะไรนะคะ สระแอตอเต่าอยู่ตรงกลางตอแอแต่เขาเรียกว่า รองเท้าแตะ นักเรียนอ่านตามลูก รองเท้าแตะ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นรองเท้าที่ทำมาจากยาง ใส่รองเท้าแตะนี่คือจะใส่ในกรณีที่อยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับบ้านจะใส่รองเท้าแตะเพื่อเป็นการส่วนตัวนะคะ ต่อไปคำถัดไป นี่เห็นภาพมาแล้วตุ๊กตาเจ้าสุนัข แอกับอาออกเสียงเป็นสระแอ ทอทหารอยู่ตรงกลางอ่านว่าทอแอแทะ แทะอะไรลูก เจ้าสุนัขตัวนี้กำลังแทะอะไรคะ กอรออะกระ ดออูกอดูก แทะกระดูกนะคะ นี่คืออาการแทะกระดูกนะคะ คำต่อไป เห็นภาพไหมลูก แอกับอาออกเสียงเป็นสระแอ ใส่พยัญชนะไปตรงกลางปอปา ปอแอะแปะ แต่คุณครูมีวรรณยุกต์คือไม่ตี ปอแอะแปะ แปะไม่ตี แปะ ยออิมอยิมยิมไม่โทยิ้ม แปะยิ้ม อันนี้เห็นไหมคะ นักเรียนเจอเจอเทศกาลตรุษจีนนะคะ จะมีภาพเขาใส่หน้า หน้าเหมือนแปะยิ้มในวันตรุษจีน แล้วก็ไปมีเสียงสิงโตคู่กับสิงโตเชิด เชิดสิงโตนะคะ หน้าแปะยิ้มเขาจะทำให้อารมณ์ดีนะคะ หน้าคนแปะยิ้มห้องเรามีใครหน้าตาเป็นแปะยิ้มไหมคะ คำต่อไป ปอโองอโปงโปงไม่โทโป้ง แอกับอาออกเสียงเป็นสระปอแอแปะโป้งแปะเห็นไหมในภาพเด็กกำลังปิดตากันอยู่ แล้วก็นับหนึ่งสองสามนักเรียนเคยเล่นไหมคะ อันนี้คือการเล่นของเด็กไทยเขาเรียกว่าโป้งแปะเจอกันปุ๊บเจอเพื่อนก็บอกโป้ง ถ้าเพื่อนหาไม่เจอคนที่ซุกอยู่มาเจอคนที่ตามหาก็แปะเขาเรียกว่าโป้งแปะนะคะ เป็นการเล่นเด็กไทยอย่างหนึ่ง คำต่อไป เอ อ อ่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เรียนนะครูเขาเรียกว่าสระเอะเรารู้เรื่องการไปก่อน ย่อเอะเยอะ แอกับอะสีแดงของเราคือสระที่เราเรียนอยู่คือสระแอ ยอแอะแยะ เยอะแยะ อ้าวภาพนี้ไปเกี่ยวอะไรเห็นนะ ผลไม้มีหลายชนิดเลย แสดงว่าเยอะแยะมากมาย แต่ผลไม้แต่ละชนิดมีประโยชน์สำหรับร่างกายของเรานะคะ นักเรียนต้องทานเยอะๆ มันจะช่วยในการขับถ่ายของเราด้วยนะคะ คำถัดไป ซอโซ่ แอกับอะเป็นสระแอะซอแอะแซะใช่ไหมคะแซะหอยออาหยาหยาไม่โทย่าเห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขากำลังเอาเสียมแซะต้นหญ้าอยู่เขาเรียกว่าแซะหญ้าอ่านตามเลยลูกแซะหญ้าคำต่อไปนะคะ ต่อเต่าไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศกับวอแหวนตัวนี้เห็นถึงสีดำคุณครูไหมลูก ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่หันอากาศนะคะเขาเรียกว่าสระอัว อ่านว่าตออัวตัวตัวอะไรแอกับอะเป็นสระแอะพอแอะแพะตัวแพะแพะกับแกะแตกต่างกันนะลูกนะแพะจะมีเขา ผิวขนจะเรียบแต่แกะจะไม่มีเขาแต่ขนฟูฟู แยกให้ถูกนะคะแกะกับแพะแตกต่างกันนิดหน่อยเองสังเกตว่าแพะมีเขามีเขาด้วยมีเหมือนหนวดอยู่ข้างๆแต่แกะไม่มีนะคะ นะคะสำหรับวันนี้เห็นไหมนักเรียนรู้จักคำเยอะแยะเลยมาผสมกับพยัญชนะตัวอื่นสระตัวอื่นคำตัวอื่นจะได้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะนักเรียนรู้จักคำเยอะมากทั้งตัวแพะแซะย่าเยอะแยะเฉอะแฉะหลายคำเลยคราวนี้นักเรียนก็ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกบ่อยๆจำไว้นะคะภาษาไทยเป็นภาษาพื้นฐานของคนไทยดังนั้นหนูต้องอ่านต้องเขียนให้ได้ต้องจำให้ได้วันนี้คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เท่านี้ค่ะฝึกบ่อยๆเขียนบ่อยๆอ่านบ่อยๆ ความรู้อยู่กับตัวนักเรียนนะคะสวัสดีค่ะ